มาตรฐานระดับโลกอยู่ที่ไหนครับ
គេគុំ ទឹកទំនង ដែរហ្នឹងធម្មតា
10 เมตร ประเทศไทยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 2 เมตร ที่สหรัฐอเมริกาประเทศที่ผมเคยอยู่ผมก็เปิดน้ำก๊อกกินนะครับ
ហើយ ដែល នេះ តាយើង
เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันอยู่ที่ 14 เมตร
គេប្រុស
เขาเตือนประชาชนทันทีแต่ละรัฐไม่เหมือนกันเนาะแต่ละรัฐไม่เหมือนกันเขาก็จะบอกทีว่า
ពេល គេធ្វើការ ព្រា វាអង្គុយលេង ហ្គេម ក្នុងបន្ទប់ និយាយ បាក់ទ្វារ ទៅដល់ នឹងឯង
ถ้ามันอยู่ที่ 14 เมตรเมื่อไหร่ประชาชนต้องเริ่มต้มกินแล้วก็ไม่ปลอดภัยที่จะดื่ม
ក្បាល មួយ ពង ជ័យគូជ័យយក
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ที่
អោវិញចុយ មកវិញ
3.5 เมตรหมายความว่าต้องล้างท่อครับ
មើលអានោះ មិន គប់
หมายความว่าต้องเปลี่ยนท่อทั้งหมดแล้วก็ต้องตรวจแบคทีเรียด้วย
តែ តដេងគាត់ មិនគិត តាមចិត្ត ហើយវាទៅធ្វើវាធ្វើទៅ
ประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ 2ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ใครที่บอกว่าน้ำประปา
គេ មនុស្សប្រុស ហើយ
និយាយ ថា ម្ដង
ดื่มได้ถ้าอยู่ในเว็บไซต์ของประปาหรือ
និយាយ ហ្នឹង និយាយ
និយាយថា
ภูมิภาค
តែ
គេ មកធ្វើការ ល្ងោក គេមកធ្វើ គ្រប់គ្នា ដូចឯង ទៅធ្វើចឹង
แต่เมื่อมาถึง บ้านของเรามันถึงก็จะเป็นน้ำโอวัลตินเป็นน้ำกาแฟเป็นน้ำชาอย่างที่เป็นอยู่ในแต่ละพื้นที่น้ำ
គេថាយ៉ាងនេះយើងធ្វើអី យើងจะ យកដាក់នេះ ដាក់នោះណា
ទៅ ខំទៅ ខំដែរ ខំទៅហង
ที่ไหลออกมาอ่อยๆก็เป็นแบบนี้
ហងវា ហ្នឹងហើយ
វាទៅ ហងវា ហើយចោល លេង ជួយ
โลกร้ายขึ้นไปอีกครับพอผม
នេះទៅគេ
ហង
เข้ามาเป็น
ខំ ទៅហង
ទៅតាម
สส
វាថា
เข้ามาเป็นประธานกรรมาธิการที่ดิน
ទៅ ទៅ ទីរហូតដល់ ខ្លួនឯង ទៅ
ទៅ
ทรัพยากรธรรมชาติไทย ไม่ว่าจะเรื่องพื้นฐานแค่ไหนก็คือใช้วิธีแบบศรีถนนชัย
ទៅ
KPI ไม่ให้มันรั่วแทนที่จะทำไงครับแทนที่จะทำไงแทนที่จะเปลี่ยนท่อถูกไหมครับแทนที่จะเปลี่ยนวัสดุให้มันไม่รั่วใช่ไหมครับแทนที่มันจะซ่อมให้สามารถแรงดันน้ำได้มันปกติเพื่อที่จะให้น้ำสะอาดจากต้นทางไปถึงปลายทางแล้วก็ไม่ได้เป็นการผลักภาระไปให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะต้องซื้อน้ำดื่ม
ខុសគ្នាពូ ប្រុសពូ ស្អីជុំ គ្នា រឿងនេះ ក៏ បាន មក ដាក់វា
លុយ
อันนี้
លុយ
คือประสบการณ์และก็สิ่งที่อยู่ในใจของผมในฐานะที่เป็นสสมาตลอด4 ปีอยู่ในการเมืองมา 20 ปีฟังมาตลอด
ធ្វើ អាហ្នឹង ប្រាប់ ទៅថា តែម៉ែវាឪ វា អង្គុយ ទុំយល់ថា អត់ តែគាត់ ប្រាប់ទៅ
อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นขั้นพื้นฐานที่สุดเป็นสิ่งที่เป็นสาธารณูปโภคที่สุดแต่การแก้ไข
ទៅ
មក ទៅ
ปัญหาของประเทศไทยเป็นอย่างนี้
ការ អី មួយ វាប៉ះ
ผมมองปัญหาและมองทะลุไปถึงขนาดนี้เจาะลึกลงไปให้เห็นถึงขนาดนี้
ហើយ
ខំខំបីណា
นี่ยังไม่รวม
ជួយ ដឹង ថាបាន
ช่วงที่เราพูดคุยกันอยู่นี้เป็นช่วงหน้าฝน
មក បីពូ
นะครับ ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ฟังดูอยู่ทางบ้าน
តែបានប្រហែល ឆ្នាំ
พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออก
តែ យើងអត់ដឹង ពីណា តែទៅធ្វើ តែឃើញ ឃើញ នឹកតដេ
ทุกคนก็จะพูดเหมือนกัน หน้าแล้งขนน้ำไปหาคนหน้าฝนขนคนหนีน้ำอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกษตรกรทุกภาคพูดเหมือนกันหมด
ឈឺមិន ហើយ គិតថាទីមួយគាត់មែនគាត់នៅប ដូរ ដឹងតែប ដូរគាត់ប ដូរមិនមែន តែគាត់ឈឺណាស់ណា
ปีหนึ่งเนี่ยเราใช้งบประมาณในการดูแลเรื่องแล้ง
អូនទៅ ឃើញមិនថា ឃើញ ទៅវិញ
ជួយ
ซ้ำซากกับท่วมซ้ำซากเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยแสนกว่าล้านต่อปีนะครับ
អូឈឺជើង ចិត្ត ដាក់ ទៅវាចាក់សាក់
ประยุทธ์ใช้ไปแล้วเกือบล้านล้านนะครับแล้วพืชผลทางการเกษตรก็มีอยู่2แบบมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปที่พิษณุโลกของเขตของสสอ๋อง
ខ្ញុំ ទៅអត់ មិន មានទឹក ឬមក អង្គុយនៅ ប៉ាឡឺមែន មកណា
รหัสไปรษณีย์2 รหัสไปรษณีย์ครับอยู่ที่พิษณุโลกพอไปอยู่ที่ข้างบนตรงนี้ปรากฏว่าชาวนาร้องไห้
ឲ្យឪ ស្រាប់ទៅ ដើរទៅ
ហើយ មិនដឹងទៅ អូឈឺ ហើយឲ្យអូ ទៅចាក់ទៅ អី
คือข้าวตายคานา พอข้าม
តើ
อีกรหัสไปรษณีย์หนึ่งลงมาข้างล่าง
មាន បាន មកថ្ងៃ ទៅតាំង
ชาวนาร้องไห้เหมือนกันครับ
តាណា មិនដឹង អត់តែរបស់គឺ ខ្មត់ជើង ហ៊ានតែជើងគឺដឹងតែអត់ស្រកទេតែហើមរបូតមិនហើយ
ข้าวตายคาน้ำ อยู่ในจังหวะเดียวกัน
ឈឺមក
ครึ่งหนึ่ง
ហើយនៅមួយចាស់ទៀត
แล้งซ้ำซากลงมาข้างล่าง
ហើយថែទៅជាទៀត
ครึ่งหนึ่งท่วมซ้ำซากแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเป็น 10-20 ปี
ហើយ ទៅទៅ មុំមិន បាន មាន អីពុជ មកយើងយើង ច្រត់ មាន ដូច មាន
อันนี้นี่คือยัง รู้สึกว่าแทนที่จะเอางบประมาณตรงนี้กับงบประมาณที่จะต้องมา
ពីរមក
តែខ្សែខ្សែនេះ ពុកបា ទៅយាយ ខ្ញុំនេះ
ชดเชยพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของราคาที่ต้องประกันด้วย
ទៅដើរ 4ប៉ាំង
ทั้งที่จะต้องประกันเรื่องอุทกภัยด้วยมารวมกัน
ព្រោះ ចាក់ ដល់